สุสสูสัง ละภเตปัญญัง ฟังโดยดีย่อมเกิดปัญญา กลับก็ธรรมะสวัสดีไปยังญาติธรรมพี่น้อง ท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกรูปทุกนาม ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอบปัญหาภาษาธรรมในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดมาคุยมาทำความเข้าใจกันในปัญหาที่ว่าทำไมพระไม่ใส่รองเท้าเวลาเดินบิณฑบาตใส่ได้ไหม ผิดวินัย ผิดบัญญัติ ผิดกฎกติกาข้อไหน เกี่ยวข้องกับบุญกับบาปอย่างไร ก็มีญาติโยมหลายๆคน ก็มีความคิดไปต่างๆนานาว่า ที่จริงก็น่าจะอนุโลมได้ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนไป ถนนหนทางก็เต็มไปด้วยเศษแก้ว เศษหิน สิ่งของอันตรายต่างๆ ก็น่าจะอนุโลมให้ใส่ได้นะครับ วันนี้เราจะนำความรู้ในเรื่องของธรรม ในเรื่องของวินัย มาพูดมาคุยมาทำความเข้าใจกัน ทำไมพระสงฆ์ไม่สวมรองเท้าในเวลาที่เดินบิณฑบาต เรื่องมันมีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลนะครับ ปกติชาวบ้านก็ไม่ค่อยจะใส่รองเท้ากัน ก็จะมีพวกที่มีรองเท้าใส่ ก็ได้แก่พระราชา มหาอำมาตย์เศรษฐี คนที่มีฐานะดีขึ้นไป แต่พอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้วก็สั่งสอนธรรม มุ่งเน้นไปในเรื่องความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลา มุ่งเน้นประพฤติปฏิบัติธรรม พัฒนาจิตใจ โดยอาศัยการเลี้ยงดูจากชาวบ้าน ก็คือพระภิกษุสงฆ์ก็ไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องข้าวปลาอาหาร คือออกบิณฑบาตนั่นแหละครับ ปัญหามันมีอยู่ว่าขณะที่พระภิกษุสงฆ์ออกไปบิณฑบาต บางองค์ก็เดินเท้าเปล่า เพราะมาจากชาวบ้านธรรมดา บางองค์ก็ใส่รองเท้า เพราะว่ามาจากตระกูลที่สูง หรือว่ามาจากอดีต สมัยเป็นฆราวาสก็เคยใส่มาก่อน ชาวบ้านก็นินทาว่ายังไม่ละทิ้งในเรื่องความสุขความสบาย ถ้าละทิ้งเรื่องนี้ไม่ได้แล้วจะออกมาบวชทำไมกัน นะฮะ ชาวบ้านเขากล่าวหาว่า ถ้าละทิ้งในเรื่องความสะดวกความสุขความสบาย ก็ไม่ควรจะออกมาบวช สาเหตุนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นเหตุให้พระไม่ใส่รองเท้านะครับ ในพระวินัยบางแห่งพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ใส่รองเท้า ก็เรียกเขียงเท้านะฮะ ไม่ได้เรียกว่ารองเท้า หนังเขียงเท้าได้ ในบางช่วงในขณะที่เดินทางไกลไปในถิ่นทุรกันดาร ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า เป็นอาบัติหรือไม่ ถ้าใส่รองเท้า ใส่รองเท้าเป็นอาบัติหรือไม่ ตามพระไตรปิฎกมีบัญญัติไว้เกี่ยวกับเรื่องรองเท้า ดังต่อไปนี้นะครับ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติห้ามสวมรองเท้าที่มีสีสันต่างๆ ห้ามสวมรองเท้าที่มีหูตกแต่งอันไม่สมควร ห้ามสวมรองเท้าบางชนิด ไม่พึงสวมรองเท้าติดแผ่นหนังหุ้มส้น ไม่พึงสวมรองเท้าหุ้มแข้ง ไม่พึงสวมรองเท้าปกหลังเท้า ไม่พึงสวมรองเท้ายัดนุ่น ไม่พึงสวมรองเท้าที่มีหูสีสันลายคล้ายปีกนกกระทา ไม่พึงสวมรองเท้าที่ทำหูงอนช้อนมีลักษณะดุจเขาแกะ ไม่พึงสวมรองเท้าที่ทำเป็นหูช้อนงอนมีสันฐานดุจเขาแพะ ไม่พึงสวมรองเท้าที่ประกอบหูงอนดุจหางแมลงป่อง ไม่พึงสวมรองเท้าที่เย็บด้วยขนปีกนกยูง ไม่พึงสวมรองเท้าที่วิจิตรงดงาม รูปใดสวมดังกล่าวมาต้องอาบัติทุกกฎ คือไม่มีเงื่อนไขนั่นแหละครับ คือพระพุทธองค์ทรงบัญญัติห้ามสวมรองเท้าขลิบหนังราชสีห์ ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังเสือโคร่ง ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังเสือเหลือง ไม่พึงสวมรองเท้าที่ขลิบด้วยหนังชะมด ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังนาก ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังแมว ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังค่าง ไม่พึงสวมรองเท้าขลิบด้วยหนังนกเขา รูปใดสวมต้องอาบัติทุกกฎ แล้วก็ทรงอนุญาตรองเท้าหลายชั้นที่ใช้มาแล้ว อันนี้ก็ควบคุมในเรื่องของการใส่รองเท้าที่ผลิตจากหนังสัตว์ทุกชนิดนะครับ ทีนี้พระพุทธองค์ก็มีพระพุทธานุญาตให้สวมรองเท้าเป็นพิเศษ เฉพาะพระภิกษุผู้มีเท้าบอบช้ำ มีเท้าแตก มีอาพาธเจ็บป่วย มีหนอ มีตุ่ม มีหนองที่เท้า เหล่านี้สามารถสวมรองเท้าได้ แล้วก็ห้ามสวมรองเท้าในที่บางแห่ง ภิกษุไม่พึงเดินสวมรองเท้า ถ้าไม่เจ็บป่วย ถ้าไม่อาพาธ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็น รูปใดเดินสวมรองเท้าต้องอาบัติทุกกฎทุกกรณี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงสวมรองเท้าภายในอารามนะครับ หมายถึงภายในบริเวณวัด รูปใดสวมต้องอาบัติทุกกฎ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตเขียงเท้าที่ตรึงหรือวางนิ่งอยู่กับที่ อนุญาตให้ใช้เขียงเท้าได้สำหรับรองเท้าไม่ใช่ใช้สำหรับเดินนะครับ 3 ชนิดก็คือเขียงเท้าหรือที่รองเท้าสำหรับเหยียบถ่ายอุจจาระ 1 2 เขียงเท้าที่สำหรับเหยียบถ่ายปัสสาวะ แล้วก็ 3 เขียงเท้าที่สำหรับรองเหยียบสำหรับขณะที่ชำระทำความสะอาดถ่ายหรือปัสสาวะนะครับ มันก็มีปัญหาว่าถนนหนทางปัจจุบัน มันไม่เหมือนในสมัยพุทธกาล เวลาพระบิณฑบาตใส่รองเท้าเป็นอาบัติหรือไม่ ถ้าศึกษาตามพระวินัยปิฎกก็จะเห็นได้ว่า พระพุทธองค์ได้ตรัสห้ามการสวมรองเท้าในกรณีต่างๆ จะสวมได้เฉพาะเมื่อมีเหตุจำเป็น เช่นเท้าเจ็บ หรือเดินไปในที่ถิ่นทุรกันดารทางไกล แต่ปกติเดินในที่โล่งแจ้ง เดินในที่สะดวก ห้ามภิกษุที่ไม่ได้เจ็บเท้านะครับ ไม่ได้มีความเจ็บป่วยเกี่ยวกับเท้าเนี่ยสวมรองเท้าเป็นอันขาด ข้อนี้น่าจะยึดตามกฎโดยเคร่งครัดนะครับ พระสวมรองเท้าก็จะกลายเป็นอาบัติ ยกเว้นว่าเป็นพระชรา พระเจ็บป่วย หรือมีการเดินในที่ที่จะมีอันตราย ก็มีการสวมใส่บ้างเป็นบางโอกาส ตรงนี้ก็พออนุโลม แต่โดยปกติทั่วไปนะครับ พระภิกษุก็ไม่ควรสวมใส่รองเท้า เพื่อให้เป็นไปตามพระวินัยไตรปิฎกบัญญัติไว้รวมทั้งการเดินบิณฑบาตด้วยนะครับ แล้วเวลาเราทำบุญใส่บาตรทำไมเราต้องถอดรองเท้า หลักใหญ่ใจความของการทำบุญทำทาน ของอุบาสกอุบาสิกาโดยทั่วไป ก็จะมีสองหลักใหญ่ๆนะครับ หลักที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งก็เพื่อสงเคราะห์ หรือเพื่ออนุเคราะห์ อย่างที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งนะครับ หลักใหญ่ๆประเภทที่สองก็เพื่อ บูชาคุณ การให้เพื่อสงเคราะห์หรือเพื่ออนุเคราะห์นั้นก็ให้กับบุคคลที่ต่ำกว่าเรา ในทางฐานะนะครับอย่างเช่นคนขอทานคนพิการคนชรา คนประสบภัยพิบัติอย่างนี้เป็นต้น บุคคลผู้รับวัตถุทานจากเราเหล่านี้ ถือว่าเขาอยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าเรา เมื่อเราได้ให้เขาไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำความเคารพ หรือกราบไหว้นะครับแต่ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่รับวัตถุทานจากเราก็ควรจะแสดงความเคารพ หรือกราบไหว้เราเสียอีกนะครับ ประเด็นที่สองการให้ทานเพื่อบูชาคุณ ได้แก่ให้แก่พระเถรสามเณร ชีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอุปการะคุณต่างๆท่านเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ทรง คุณค่า มีความหมายมีคุณต่อเราในฐานะต่างๆฉะนั้นในการให้ท่านก็เพื่อเป็นการ ตอบแทนบูชาคุณของท่าน จึงถือว่าท่านอยู่ใน ฐานะคุณธรรมที่สูงกว่าเรา เราจึงต้องแสดงความเคารพท่านทั้งก่อนให้หลังให้หรือให้แล้วก็ตามนะครับ ในส่วนของการทำบุญตักบาตร ให้กับพระนั้นเราก็ต้องถือว่า พระที่แท้จริงนั้นนะครับก็ สูงกว่า ฆราวาสญาติโยมทั้งศีลทั้งธรรมแหละครับสูงกว่าเราทั้งศีลและ ธรรม เราจึงต้องแสดงความเคารพ จะให้อย่างเวลาเราให้กับขอทานให้กับคนที่อยู่ในฐานะต่ำกว่าเราไม่ได้นะครับ เพราะขอทาน หรือในฐานะอื่นๆที่อยู่ต่ำกว่านี้ ไม่ใช่เนื้อนาบุญของเรา แต่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ที่เป็นสุปฏิปันโนนั้นท่านจัดว่าเป็นเนื้อนาบุญของชาวพุทธ เมื่อเราจะทำบุญทำทานแก่ท่านทั้งหลาย เราก็จะต้องทำด้วยความเคารพ ทั้งทางกายทางวาจาและใจ การแสดงความเคารพในพระสงฆ์นั้นนะครับเราจะต้องจัดให้ท่าน อยู่สูงกว่าเราเสมอ อย่างน้อยๆถ้าจำเป็นก็ต้องเสมอกัน จึงจะถือว่าเป็นการให้โดยความเคารพท่านอย่างถูกต้อง ส่วนในการใส่บาตรหรือตักบาตรนั้นนะครับ พระภิกษุสงฆ์ท่านเดินมาเท้าเปล่า ถ้าผู้ใส่บาตรสวมรองเท้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าประเภทใดก็ตาม ก็ถือว่าเราอยู่สูงกว่าพระทั้งหมดนะครับ จึงจัดว่าขาดความเคารพในพระสงฆ์ผู้ที่มารับวัตถุทานของเรา ถึงแม้ว่าบางทีจะเห็นว่าถอดรองเท้า แต่ก็ยังไปยืนอยู่บนรองเท้าเสียอีก อันนี้ก็จะยิ่งถือว่าสูงกว่าใส่รองเท้าเสียอีกนะครับ เพราะได้เหยียบยืนอยู่บนรองเท้าอีกชั้นหนึ่ง ถ้าไม่มีความจำเป็นอย่างอื่นก็ควรจะถอดออก แล้วก็ไม่ควรจะไปยืนบนรองเท้านั้นอีกนะครับ ยกเว้นในกรณีในความจำเป็นจริงๆ ในบางครั้งบางโอกาสเช่นเจ็บเท้าหรือใส่รองเท้าหุ้มส้นถอดยากเรื่องมากไม่สะดวก หรือว่าจะรีบร้อนไปธุระต่างๆ ก็ถือว่าไม่ขาดความเคารพ หรือถ้าจะสวมรองเท้าตักบาตรก็ควรจะจัดสถานที่ที่ให้พระยืนรับบาตรจากเรา ให้อยู่เสมอหรืออยู่สูงกว่าเรานะครับ เช่นหาแผ่นกระดานมารองเท้าให้พระยืนสูงกว่าเรา อันนี้ก็ถือว่าไม่ขาดความเคารพในขณะทำบุญ แต่ว่าไหนๆก็เราก็จะทำบุญใส่บาตรทั้งทีนะครับ ในช่วงเวลาไม่กี่นาทีเลย การเตรียมตัว การเตรียมความพร้อมที่จะมาตักบาตรเนี่ยควรจะไม่ใช่เป็นเหตุฉุกเฉิน ควรเป็นเหตุที่ตั้งใจ ฉะนั้นการเตรียมตัวมาทำบุญจึงพร้อมทั้งรองเท้าทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกที่เราจะทำตามประเพณี แล้วก็การแสดงความเคารพได้นะครับ จะทำบุญทั้งทีเนาะ ด้วยเวลาไม่กี่นาที จะไปกลัวกับการเปรอะการเปื้อนขี้เกียจถอดรองเท้า อย่างนี้มันก็น่าคิดนะครับ เราลองนึกย้อนดูว่าพระสงฆ์เดินย่ำเท้าเปล่า มาไกลกว่าเราซะอีกและนานกว่าเราด้วยนะครับ ท่านก็ยังทำได้ สิ่งที่เรากลัวก็ควรจะกลัวความไม่รู้ความไม่เข้าใจ กลัวกิเลสที่มันจะแปดเปื้อนหัวใจเราซะมากกว่า ที่จะไปกลัวโคลนที่มันเปื้อนเท้านะครับ ข้อนี้ก็ลองคิดดูนะครับสำหรับบุคคลในเครื่องแบบถ้าใส่บาตรโดยไม่ถอดรองเท้าก็ไม่ถือว่าขาดความเคารพครับ เพราะถือว่าอนุโลมได้ แต่ว่าการทำบุญทุกครั้งนะครับ แม้ในครั้งพุทธกาลเอง แม้พระราชาจะเข้าเฝ้าหรือจะทำบุญก็ยังต้องถอดเครื่องทรง คือถ้าไม่ฉุกเฉินฉุกละหุกจริงๆเนี่ยการทำบุญตักบาตรเนี่ยต้องเตรียมตัว พอสมควรนะครับต้องเตรียมพร้อมในฐานะ พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา นะครับรองเท้าเสื้อผ้า ที่ใส่มาก็ต้องเหมาะสมในการทำบุญนั้นๆนะครับ ในศีล227ข้อนะครับก็ไม่มีข้อห้ามใด ที่บอกว่าไม่ให้รับบาตรจากผู้ที่ใส่รองเท้าอยู่ แต่ห้ามแสดงธรรมแก่ผู้สวมรองเท้า ซึ่งก็น่าจะรวมถึงการห้ามให้พร ในขณะที่ ผู้ที่มา ตักบาตรนั้นนะฮะใส่รองเท้าอยู่ ถ้าญาติโยมใส่รองเท้าอยู่นะครับทุกกรณีก็ควรจะ ถอดรองเท้าเสียก่อนจึงใส่บาตร เพราะว่าพระภิกษุเองท่านก็ไม่ได้ใส่รองเท้ามาบิณฑบาต เราก็ไม่ควรที่จะใส่รองเท้าเหมือนกันนะครับ เพราะจะทำให้ เราอยู่สูงกว่าพระภิกษุสามเณร จึงเป็นการไม่ เคารพต่อพระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญของเรานะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟัง ในเรื่องความรู้ความเข้าใจถึงเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา โลภะโทสะโมหะยังทำงานหนักหนาสาหัสเท่าเดิม ผู้ที่เข้าไปสู่ร่มเงาของพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร เป็นผู้เตรียมพร้อม ที่จะออกจากความสะดวกสบายแบบทางโลกนะครับ ซึ่งการเดินธุดงค์หรือการเดินเท้าเปล่า มันเป็นการฝึกหัดขัดเกลาอย่างยิ่งนะครับ ก่อนนี้เราเคยใส่รองเท้ากระทบโน่นนี่นั่นก็ไม่มีปัญหาแต่พอเดินเท้าเปล่า สัมผัสกับ ก้อนดินก้อนหินโดยตรงก็ต้องอดทน ส่วนพัฒนาการ ของฝ่าเท้าเรามันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆ นะฮะหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะทนต่อสภาพได้มากขึ้น ตามระยะเวลาการประพฤติปฏิบัติการบำเพ็ญของเรานะครับ ฉะนั้นแล้วในเรื่องการเดินเท้าเปล่า ก็เป็นเรื่องที่ไม่หนักหนาสาหัสนะครับ เราก็ลองนึกดูว่าพระภิกษุสงฆ์ ใส่รองเท้าหลากหลายสีสัน เดินไปเดินมาเหมือนฆราวาสญาติโยมเนี่ยก็ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ มันก็มีเรื่อง พระภิกษุฉัพพคีนะครับในครั้งพุทธกาล มีอยู่วันหนึ่งพระพุทธองค์ได้ยินเสียง เดินเสียงรองเท้า เสียงดังกับกับกับของพวกภิกษุฉัพพคี มันถือไม้เท้าทั้งสองแล้วก็ใส่ เคียงเท้าเดินจงกรม ปฏิบัติธรรมอยู่ ใส่เขียงเท้าเดินจงกรมอยู่บนแผ่นหิน พระพุทธเจ้าได้ยินเสียงก็เลยถามอานนท์ว่านั่นเป็นเสียงอะไร พระอานนท์ทูลว่าเป็นเสียงของพวก พระภิกษุ ฉัพพคี ผู้สวมเขียงเท้าเดินจงกรมอยู่ พระศาสดาพระพุทธองค์ทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามพระภิกษุสงฆ์สวมรองเท้าที่เป็นไม้หรือเขียงเท้า และตรัสว่าธรรมดาภิกษุควรรักษาทวาร มีกาย มีวาจาเป็นต้นให้เรียบร้อย แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า พึงรักษาความกำเริบทางกายทางวาจาใจเป็นเบื้องต้น ที่พรรณนามานะฮะในเรื่องเหล่านี้ ภิกษุฉัพพคีก็คือมีภิกษุ6รูปนะครับ คือพระ บัณฑุกะ โลหิตกะเมติยะ ภุมมชกะ อัสสชิ แล้วก็ปุณพสุกะนะครับ อัสสชิในคนละคนกันกับ ในปัญจวัคคีย์นะครับ ส่วนเรื่องราวการประพฤติปฏิบัติในธรรมในวินัยนะครับ ใน ตอนนี้นะครับว่าด้วยเรื่องทำไมเวลาบิณฑบาต พระภิกษุสงฆ์จึงไม่ สวมรองเท้านะครับ ก็มีนัยยะหลายเหตุหลายปัจจัย พุทธศาสนาที่เกิดขึ้นนะครับ โดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นต้นแบบ เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่4 การออกไปประพฤติปฏิบัติขัดเกลารองเท้าไม่ใส่ ปัจจัยไม่จับ นะครับ ไป บำบัดพัฒนา จิตใจออกจากฆราวาสวิสัยเป็นอย่างยิ่ง พูดง่ายๆคือ ทั้งพุทธกาล ก็โดนตำหนิมานั่นแหละครับ ชาวบ้านตำหนิติเตียนมาว่า ถ้ายังยึดยังติดความสุขความสบายยัง แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนฆราวาสญาติโยมอยู่ ก็ไม่รู้จะออกบวชไปทำไม ถ้ายังทำเหมือนชาวบ้านอยู่ ไม่ขัดเกลากลัวแม้กระทั่งการที่จะเดินเท้าเปล่า เขาก็พูดกันอย่างนี้นะครับ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ พระพุทธองค์ทรงวางวินัย บัญญัติพระวินัยไว้ให้ จำกัด ในเรื่องการใส่รองเท้านะครับ แล้วก็การ เดินบิณฑบาตเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่าการถือปฏิบัติก็ ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เราฆราวาสญาติโยม ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ มันเป็นเรื่องของการขัดเกลา มันเป็นวัดเป็น ธรรมเนียมปฏิบัติ เพื่อให้แตกต่างจากฆราวาสวิสัยนะครับ ถามปัญหาตอบปัญหาภาษาธรรมใน เรื่องนี้นะครับ ว่าด้วยเรื่อง ทำไมพระสงฆ์ไม่สวมรองเท้า ในขณะเวลาบิณฑบาตก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ธรรมะสวัสดีครับ